จัดฟันต้องเอาฟันคุดออกตอนไหน มีคนถามคำถามนี้มาเยอะมากนะคะ ก็จะมาตอบครบให้จบในคลิปนี้เลย ลักษณะการทำงานความเห็นของหมอแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะ แต่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าแบบไหนที่ควรจะต้องเอาออก แบบไหนที่ไม่ต้องเอาออกก็ได้ ถ้าขึ้นไม่ได้แบบนี้มีเหงือกมาคลุม แล้วก็หน้าตาการขึ้นของเขาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงๆ อันนี้เขาหันหน้ามาหาเราเนาะ คือเขานอนๆเอียงๆมา อย่างเงี้ยก็ควรเอาออกค่ะ หรือถ้าแบบนี้ขึ้นตั้งตรงก็จริง แต่แนวเขาอะออกนอกแนวปกติไป เศษอาหารไปติดได้ง่ายนะคะทำความสะอาดยากเหมือนกันค่ะ บางทีก็จะกัดกระพุ้งแก้มด้วยนะคะ แนะนำว่าก็ควรจะต้องเอาออกเหมือนกัน แต่ถ้าน้องฟันคุดขึ้นได้ตรงๆแบบนี้ไม่ออกนอกแนว คนไข้สามารถทำความสะอาดได้ แบบนี้ก็สามารถเก็บน้องฟันคุดไว้ได้ค่ะ ทีนี้เราควรเอาออกตอนไหนก็คือหมอก็จะดูนะคะว่าหมอจะใช้ที่ตรงนั้นไหม ถ้ายังไม่ใช้ที่ตรงนั้นก็อาจจะเอาไว้ก่อนได้ค่ะ กับอีกอย่างหนึ่งที่จะดูนะคะ ก็คือคนไข้ทำความสะอาดได้ดีไหม ถ้าคนไข้ทำความสะอาดได้ดีนะคะ ก็อาจจะเอาไว้ก่อนได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนไข้ทำความสะอาดได้ไม่ดี เริ่มมีอาการปวดแล้วนั่นก็จะส่งเอาออกเลยค่ะ ก็สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ คุณหมอไม่ได้พูดถึงเรื่องฟันคุดเลย ไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาออกตอนไหน อันนี้นะก็แนะนำให้ถามคุณหมอเจ้าของไข้เลยนะ ว่าเรากังวลเรื่องฟันคุดของเราอะค่ะ เพราะว่าแต่ละเคสคุณหมอเขาก็อาจจะมีเหตุผลการเก็บฟันคุดไว้หรือว่าจะเอาออกเนี่ยที่ไม่เหมือนกันค่ะ หวังว่าจะตอบข้อสงสัยของทุกคนได้นะคะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ